ดูเหมือนว่าจะมีเหตุการณ์ชายหื่นใช่ไหมคะเห็นไปขโมยแหม่ชุดชั้นในของหญิงสาวมีอีกแล้วเหรอเนี่ยไม่น่าเชื่อนะคะ
ค่ะ เรื่องแบบนี้มันต้องดิฉันเท่านั้นกับคุณพี่ลิลลี่เรื่องโรคจิตเรื่องบ้าเรื่องบอเรื่องอะไรที่มันเนี่ยมันต้องดิฉันนะคะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะก็มีโจรโรคจิตเอาอีกแล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะคะออกข่าวกันอยู่ให้เป็นประจำนะคะ
อา ยังไง
พูดข่าวเรื่องนี้ก็ฟังกันอยู่ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังกันหลายต่อหลายครั้งค่ะล่าสุดนี้มาลักลอบนะคะขโมยชุดชั้นในกางเกงในของนักศึกษาหญิงในหอพักแห่งหนึ่งเขตเทศบาลนครอุดรธานีนะคะ
อืม
สถานที่เกิดเหตุคุณผู้ฟังคะเป็นหอพัก3ชั้นนะคะพบ นางสาวสุพรรณษา นะคะอายุ 41 ปีซึ่งเขาเป็นเจ้าของหอพักก็ยืนรอเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็พาไปชี้จุดเกิดเหตุนะคะที่ประตูกระจกทางขึ้นไปหอพักเป็นช่องทางที่จะขึ้นไปด้านบนมี3ชั้นด้วยกันนะคะแล้วก็เขามีกล้องวงจรปิดคนจะเป็นโจร
ค่ะ
หรือจะทำการโจรกรรมอะไรก็ตามต้องมีจิตสำนึกนะคะว่าปัจจุบันเนี่ยกล้องมันมีอยู่เยอะกล้องตามถนนกล้องในหอพักกล้องในโทรศัพท์มือถือกล้องที่ซ่อนไว้เดี๋ยวนี้มันตามกันง่ายค่ะกล้องมีเยอะและสัญญาณมันก็ชัดเจนด้วยนะคะคือที่หอนี้เขามีภาพของคนร้ายติดเอาไว้ที่หน้าประตูเลยแล้วก็เขียนข้อความเอาไว้ว่า
อืม ค่ะ
นะคะให้ประตูสนิทเวลาเข้าออกตอนนี้มีคนร้ายให้ปิดประตูให้สนิทเวลาเข้าออกเพราะว่าตอนนี้มีคนร้ายอาละวาดเข้ามาขโมยกางเกงในและชุดชั้นในซึ่งกล้องวงจรปิดสามารถบันทึกภาพของคนร้ายเอาไว้ได้ในตอนกลางคืนในตอนกลางคืนซึ่งคนร้ายนะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะเข้ามาก่อเหตุซ้ำรอยนะคะเป็นรอบที่2แล้ว
อืม ค่ะ
นะเหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณช่วงตี 3นี่กลางวันมันไม่มามันมากลางคืนนะคะ
ค่ะ
เป็นโรคจิตคนเดิมนะคะก่อเหตุเมื่อวันที่20ซ้ำแล้วผ่านไปประมาณ 2-3 วันกลับมาซ้ำเดิมนะคะ
อืม
ผู้ชายเนี่ยที่ก่อเหตุเนี่ยอายุประมาณ30ถึง35ลักษณะผมฟูๆใส่เสื้อคลุมแขนยาวสีชมพูชัดเจนคุณผู้ชมขานุ่งกางเกงยีนขายาวสวมแมสปิดบังใบหน้ามาแล้วก็ขี่รถจักรยานยนต์หรือมอเตอร์ไซค์เข้ามาจอดบริเวณหน้าหอพัก เสร็จแล้วมันก็เดินเปิดประตูขึ้นไปชั้น2ไม่สนใจว่าตัวเองจะมีรูปติดอยู่ที่ประตูด้วยนะหลังจากที่มันมาก่อเหตุรอบแรกแล้วเอารูปติดไว้กลับมารอบที่2รูปมันติดอยู่ที่ประตูมันก็ไม่สนใจนะ
ค่ะ <coughs>
มันขึ้นไปลักกางเกงใน2ตัวนะของผู้หญิง
อืม
ยัดใส่เสื้อคลุม แล้วก็เปิดแมสออกมาเอาไว้ที่คาง นะ แล้วมันก็เดินลงมาก่อนที่จะขี่รถจักรยานยนต์หลบหนีไป เห็นหน้าชัดเจนมากนะคะมีรูปถ่ายติดไว้เตือนภัยอยู่ที่หน้าหอชัดเจนมากก่อนจะเปิดประตูนี่มันยังไม่สะทกสะท้านนะคะแสดงว่ามันเป็นที่สันดานค่ะคุณพี่ลิลเล่ มันเป็นที่สันดานของคนนะคะตำรวจก็ขึ้นเดินไปตรวจอยู่บริเวณชั้น2สุดทางเดินติดกับหน้าต่างก็มีราวตากผ้าไงไอ้คนร้ายเนี่ยมันก็นะคะใช้บริเวณนี้แหละนะคะที่อยู่ติดชั้น2ที่มีราวตากผ้าเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
นะคะขโมยกางเกงในเขานะคะซึ่งเป็นกางเกงในของนักศึกษาสาวจำนวน2ตัวก่อนหน้านี้คนร้ายเข้ามาขโมยกางเกงในและชุดชั้นในไปจำนวน7ชุด
อืม
นะตำรวจยังจับไม่ได้นะในตอนนี้ก็ มันก็ย่ามใจเข้ามาก่อเหตุซ้ำแล้วซ้ำเล่านะคะทางด้านของเจ้าของหอพักเองก็บอกว่าเนี่ยนำภาพมาติดไว้ที่ประตูกระจกแล้วนะคะ เขาบอกว่าคนร้ายเนี่ยมันเปิดประตูเข้าไปเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากประตูบางครั้งมันปิดไม่สนิท อาจจะมีคนเดินเข้าออกแล้วปิดประตูหอไม่สนิทนะคะมันก็เลยไปช้อปปิ้งชุดชั้นในเขาที่ตากไว้ที่ชั้น2เนี่ยนะคะก็ขโมยไปทีนี้ว่า ฝากเตือนไปแล้วละกันคุณผู้ชมคะใครที่อยู่บริเวณตามหอพักต่างๆเก็บให้ดีแล้วก็หอพักก็ต้องสอดส่องดูแลเรื่องของกล้องวงจรนี่ขนาดมีกล้องมันยังกล้านะ เรื่องของการเปิดเข้าออกประตูเดี๋ยวนี้เนี่ยหอพักอพาร์ตเมนต์ก็มีคีย์การ์ดนะคุณพี่เลเล่มันต้องปิดให้สนิทนะมันถึงจะเปิดไปได้แต่อย่างว่าแหละคนใช้ชีวิตปกติกับอีกคนจ้องจะขโมยเนี่ยมันต่างกัน
ค่ะ
นะ ทีนี้ขโมยมาแล้วผิดกฎหมายอย่างไรแน่นอนโรคจิตเนี่ยนะคะโรคจิตเนี่ยต้องถูกจับนะคะต้องถูกปรับก็ว่ากันไปตามเรื่องของกฎหมายค่ะแต่ขอโทษนะคะชุดชั้นในเนี่ยมันไม่ใช่ราคาถูกนะคะในปัจจุบันมันเป็นเงินเป็นทองนะคะคุณพี่เลเล่
อาใช่ แหม่
บางคนเนี่ยชุดชั้นในผู้หญิงเนี่ย
ไม่
ตัวหนึ่งก็1,500ก็มีนะคะ 2,000 ก็มีนะคะ 3,000 ก็มีนะคะยิ่งแบรนด์ยิ่งยี่ห้อเนี่ย ถ้ามาขโมยของดิฉันดิฉันโกรธกับคุณพี่ลิลลี่เพราะชุดชั้นในดิฉันอะแบรนด์ทั้งนั้นค่ะดิฉันใส่ตัวหนึ่งเป็นตัวเป็นพัน
แบรนด์ จริงเหรอโอ้โฮคุณทอฟฟี่
โอ้
โอ้
ดิฉันใส่แบรนด์
อยากเห็นเหลือเกินแบรนด์อะไร <chuckles> อ้าว
<laughs>